ความไข้อย่าให้มี ให้อยู่ดีมีแฮง อยู่แดงมีแฮง อ้วนท้วนสมบูรณ์คู่ผู้คน สาธุ ยังเป็น
เอาเพิ่นใส่ เพิ่นใส่ เอาเพิ่นใส่ อันนี้เอาเพิ่น เพิ่นก็สิใส่อยู่
เอาอวยพรให้เจ้าของเด้อ
ให้อยู่ดีมีแฮง อยู่แดงมีแฮง เจ้าของก็ได้ ให้ได้ขาใหญ่ๆ ของใหญ่ๆ
เอาแต่ผู้เดียวเนาะ ขาใหญ่ เอาแต่ผู้เดียวเนาะ
โอ้ บ่ไปเด้อนะ คุณละอายเพิ่นเด้อ
อายก็อย่าไป อย่าไป
ไปเด้อ เอาแค่นี้แหละ เอาแค่นี้แหละ
เอาไปเลย โอ้ เถ้าแก่มาแล้ว คุณ ยัน ยัน เถ้าแก่มาแล้ว เถ้าแก่มาแล้ว
โอ้ เถ้าแก่น้อยมาแล้ว
เถ้าแก่น้อยมาแล้ว
เอาต่อยอดเด้อครับเด้อ ต่อยอดเด้อ ให้อยู่แดงมี อยู่ดีมีแฮงเด้อนางเด้อ เด้อนางเด้อ
เอ้ย เพิ่นต่อนำแน่
เอาต่อนำแน่ครับ ต่อบ่ได้บ่
ต่อบ่ได้บ่
จัก 75 เซนบ่ได้บ่
ต่อนำแน่ ต่อนำแน่ โอ้ย
เอา นำ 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 ไปดิ พาไปส่งให้ผม พาเมือนะ
น้องหวาน น้องเพชรผู้สาวที่ข้าที่ มาอย่างเดียวมันต่อยอดเอง
ยังไง ยังสู้บ่ได้ ไปจ้ะ
พอเลย
104 บาท โอ้ 106 บาท 107 บาท 10 107 บาท 10 เซน 107 บาท 10 เซน
หลวงลุง
1070 โอ้ย 1071 1071 ฮะ โอ้ 20 พอดี 20 นี่ 107 บาท 20 เซน เอานี่ เอานี่ไปพร้อมนี่ อันนี้ก็นำมาไว้ฝากพร้อม นี่เดี๋ยวบอก
ของโตมาดิ ของโต เอาถุงมายัด
มา ถุงมาได้ เข้ามาด้านหลังเลย เก็บได้บัด
ถุงดำมีบ่
ถุงดำมา เด้ ถุงดำบักใหญ่เลย เด้ เด้ ถุงดำเนี่ย
ประมาณนั้น ถุงคือสิสั้นแค่นี้